ในวันนี้อยากจะมาชวนพูดคุยถึงเรื่อง มุมมองในการใช้ชีวิตกัน มุมมองหรือทัศนคติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะมีสุขหรือทุกข์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวมุมมองของเรา ในวันนี้จะขอหยิบยกเรื่องราวเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง มีเพื่อนรักอยู่สองคนนะครับ คนแรกเนี่ยก็เป็นคนที่เกิดในฐานะปานกลาง แต่อีกคนเนี่ยก็เกิดในฐานะที่ร่ำรวยมากๆ มีอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนที่ฐานะปานกลางเนี่ยก็ได้จัดงานวันเกิดที่บ้าน แล้วก็ได้ชวนเพื่อนที่ฐานะร่ำรวยมาด้วย เพื่อนที่ฐานะร่ำรวยเนี่ยเมื่อมาถึงบ้านเนี่ยก็เดินสำรวจรอบๆบ้านเนี่ย ก็รู้สึก อึดอัดใจ เพราะว่าไปเห็นทีวีเครื่องเก่าๆที่ที่บ้านเขาเคยทิ้งไปแล้ว ไปเจอตู้เย็นเก่าๆใบหนึ่ง เปิดเข้าไปก็ไม่ได้มีความเย็นอะไร แล้วก็ไปเจอเก้าอี้โซฟาเก่าๆสีหมองๆ เขารู้สึกอึดอัดมากก็เลยเดินไปหาเพื่อนของเขาที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย แล้วก็พูดว่าเฮ้ยนายอยู่ในบ้านหลังโทรมๆแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันคงจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปหมดแล้ว เพื่อนก็บอกว่าฉันไม่ทิ้งหรอก และฉันก็มีรู้สึกแฮปปี้มีความสุขกับบ้านหลังนี้มากๆ เพื่อนเจ้าของบ้านเนี่ยก็เลย ชวนเขามองไปที่ทีวี แล้วก็พูดว่า นายเห็นทีวีเครื่องนั้นไหมน่ะ นายรู้ไหมเนี่ยเราภาคภูมิใจมากเลย เพราะว่ามันเป็นทีวีที่พ่อเนี่ย เก็บหอมรอมริบด้วยเงินเดือนน้อยนิดเนี่ยซื้อมาได้ แล้วเราก็มีความสุขในการที่ดูทีวีร่วมกันเป็นอย่างมาก แล้วก็ชวนเพื่อนมองไปที่ตู้เย็นแล้วก็พูดว่า นายดูไปที่ตู้เย็นเก่าๆใบนั้นสิ ตู้เย็นเก่าๆใบนี้เนี่ยมันเป็นตู้เย็นที่คุณแม่ของฉันเนี่ย สะสมเงินแล้วก็ซื้อมันมา แล้วฉันก็มีความทรงจำมากมายเลยเกี่ยวกับตู้เย็นใบนี้ อย่างเช่นเวลาเด็กๆในวันไหนที่แม่ฉันซื้อขนมมาเนี่ย ฉันก็แอบลงมากินแล้วก็โดนแม่จับได้ แล้วก็ถูกตีขึ้นมา ฉันรู้สึก อ่า happy มากๆเลย ไม่ใช่ happy ว่าถูกตีนะ แต่ว่ามันเป็นความประทับใจที่ฉันมีต่อแม่ แล้วนายมันมองไปที่โซฟาเก่าๆตรงนั้นสิ ตรงนี้มันเป็นที่ที่เราจะมีความสุขร่วมกันในบ้าน เราจะมานั่งกินข้าวด้วยกันนั่งคุยกันนั่งดูทีวี ในวันที่ฉันมีปัญหา ฉันก็นั่งคุยกับพ่อแม่ฉันตรง โซฟาตรงนี้ แล้วฉันก็รู้สึกว่ามองไปรอบๆบ้านฉันเนี่ยมันมีแต่ความทรงจำที่เป็นสุขทั้งนั้นเลย เพื่อนคนที่ร่ำรวยก็เกิดความเข้าใจ แล้วก็กล่าวขอโทษเพื่อนที่พูดจาไปแบบนั้น จากเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าปริมาณของความสุขเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งดีๆที่เราได้รับ แต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองที่เรามองเรื่องนั้นต่างหาก เพราะสุขมันจะเกิดได้เนี่ยก็อยู่ที่เราจะมอง